ในขณะที่ผีชุดดำกำลังสิฆ่าคนในครอบครัวนี่นะทุกคนยักษ์ก็กลับมาช่วยได้ทันโอ้ในวินาทีนั้นก็คือคนตบมือให้ในนี้เลยทุกคนทุกทุกคนในโรงหนังบรินัดกันทุกคน อันนี้คือเรื่องแท้ที่เกิดขึ้นแท้ในมือนี้ทุกคนน้องลี่ขอยกให้หนังเรื่องนี้เป็น The Best ของปี สองพันยี่สิบสี่สำหรับน้องลี่เลย ได้ต่อแถวเลย ไปเฮาก็ได้ต่อก็เด้ เด้เพิ่นต่อ
ตอนนี้เลย
เออ ป้าคนเต็มเลย
เอสองสามสองสี่ได้เลือกคนใหม่เลย
ฮะ
ต้องมาเอาก่อนสี่สิบห้านาทีถ้าลูกค้าจอง
โอ้
แม่น
อย่าอย่าลืมอย่าบอกเลย
เอเต็มแล้วค่ะ ตอนนี้มันยังแต่ซ้ำเที่ยวนะ
โอ้ โจโจสะอันนี้เด้อัน ตัวอีนี่เด้
อันนี้นั่งบ่ได้
โอ้
ติ่งน้อยๆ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 อ่ะติ่งน้อยๆใช่ไหม สบายดี สบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีการยามสวยทุกคน มือที่ถ่ายคลิปนี้อยู่เป็นวันที่สิบเดือนสิบหรือว่าวันที่สิบตุลาคมนั่นเองทุกคน ตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ดโมงน้องลี่กำลังที่เดินทางออกจากเฮือนของเอื้อยไปที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน เพราะว่าสิไปเบิ่งหนังธี่หยดภาคสอง น้องลี่ได้เบิ่งภาคแรกไปแล้วทุกคนติดอกติดใจแหงเนาะแล้วมื้อวานนี้ทุกคนวันที่เก้าตุลาคมเนาะทางโรงหนังเพิ่นเปิดให้จองตั๋วทุกคนเปิดให้จองตั๋วน้องลี่ก็เลยจองไปเพราะว่าคนอันคนจองหันเต็มเลยทุกคนคาดว่ามื้อนี้คนน่าจะเต็มโรงเลยแหละเราไปเบิ่งกันว่าสิเต็มบ่ <laughs> มื้อที่น้องลี่มื้อที่น้องลี่อ่า โมงที่น้องลี่เบิ่งหันจะเป็นโมงหนึ่งโมงสี่สิบนะทุกคนเนาะโมงที่สายนะเป็นหนึ่งโมงสี่สิบเด้อ และหนังเรื่องธี่หยดนี้ทุกคนภาคแรกเนาะเพิ่นทำผลงานแบบได้อย่างยอดเยี่ยมแห่งทุกคนเพิ่นสายมือแรกกวาดรายได้ไปสามสิบเก้าล้านบาทเนาะและต่อมาสามมือกวาดรายได้ไปได้หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วผ่านไปอาจนสายแล้วทุกคนเพิ่นกวาดรายได้ไปกว่าสี่ร้อยล้านบาททุกคนและหนังธี่หยดนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่อ่าเฮ็ดรายได้สูงที่สุด ในปี สองพันยี่สิบสามเนาะทุกคนเนาะถือว่าแซงอ่าณช่วงนั้นก็จะเป็นหนังอ่าอีหยังนะทุกคนบุพเพสันนิวาสเนาะแซงบุพเพสันนิวาสไปเลยทุกคนแล้วมื้อนี้ตอนนี้ที่น้องลี่กำลังที่ไปถ่ายภาพบรรยากาศมาฝาก พี เอฟ ซี นี้จะเป็นภาคสองเฮาไปเบิ่งกันทุกคนน้องลี่จองแม่นอ่าในราคา แป ด แปดสิบเก้าทุกคนแปดสิบเก้าพัน หรือว่า แปดสิบเก้าสิบสามพันทุกคนเก้าสิบสามพันเนาะอ่าแต่ราคาก็จะต่างกันไปเด้อทุกคนแต่ละที่นั่งนะเนาะก็สิประมาณนี้แหละเด้อทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไป ถ่ายภาพบรรยากาศกันอยู่โรงหนังเลยนะทุกคนเนาะ มาทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าโรงหนังอยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เลยเด้อทุกคนว้าคนเต็มเลยจะได้ต่อแถวกันไปเข้าไปคือเฮาหันจองอยู่อันจองอยู่
อย่างแอป
แอปมาแล้วทุกคนแต่บ่แน่ใจว่าซีได้บ่นี่นี่นี่มามารถ นี่ทุกคน อันนี้คือหนัง
ภาคแล้วนี่แม่นผู้นี้ตาย
เมนภาคแล้วนี่แม่น
แต่ว่าตายแบบมีเงินงำ
ผู้นี้ตายเนาะ เอามาเอ็ดฮุปก
ยันมาเขาน้องสลา
เตรียมมาเตรียมเบิ้งทุกคนหลังจากที่เบิ้งแล้วแล้วเฮาซี มาบอกทุกคนว่าเป็นอะไรเนาะ
คนหลายแฮง
คนหลายเลยทุกคน
มีวัยรุ่นหลายเด็กน้อยหลายแท้
อันนี้ก็คือเป็นหนังที่คนวัยรุ่นเบิ้งหลายส่วนหลายก็มีแต่วัยรุ่นเลยมาเบิ้ง
มันดังแต่ปีกายเด้มันมันม่วนแฮงเลยทุกคนปีนี้
ม้วนแห่งว่ะ
ปีนี้บ่ฮู้ว่าอันยอดสิแตกหรือบ่มื้อนี้เป็นอยู่ลาวหันแม่นทรายมื้อนี้เป็นมื้อแรก
อืม อยู่ไทยคือกัน
แม่นวะมื้อนี้มื้อแรกคือกัน
อืมบ่น่าจะแม่นบ่ได้สายก่อน อันนี้คือนักแสดงที่เพิ่ม น่าจะเป็นนักแสดงตัวหลักที่เพิ่มมาอีกคนหนึ่งทุกคนเออผู้นี้สิมาเป็นสามีของผู้นี้
จุนั้น
หึ
จุนั้นบ่ได้เพิ่มมา
บ่มีแต่ผู้เดียวนี่แหละ ไปเข้าไปเบิ้งบรรยากาศภายในทุกคนคนหลายได้หลายว่าเลยนะ โอ้ ได้ต่อแถวเลย ไปเฮาก็ได้ต่อก็เด้
ปีแล้ว
นี่เพิ่นต่อ
ตอนนี้เอ้ย
เออ ป้าคนเต็มเลย อันนี้บ่แน่ใจว่าเฮาได้ต่อแถวบ่เนาะ เฮาจองมาแล้วเฮาได้ต่อบ่
อันนี้มาต่อคือ เราไปถามเพิ่นวะ
เออไปทำก็ได้เอ้ย ได้ต่อคิว จองมาก็ได้ต่อคือเก้าเด้อ
อันนี้จองบนนังซื่อๆ
เออ
ต่อคิวคือเก่า
เนี่ยไปไปตัวนั้นเหมาะตัวนี้เขายาวเทตัวต่อไปคุณนะ คนเต็มเลย อันภาคแรกคันยังบริโต้เลย
แม่นปะ
เออภาคแรกคันบริโต้ ภาคนี้ผู้ใดก็คาใจเด้ ว่าเต็มเลยทุกคนนี่ขนาดว่าโมงหนึ่งโมงได้อันเจ็ดโมงคันแห้งเต็มเลยนะ
เนาะ
เออ
คันว่าอันตัวนี้เพิ่มนะ ตัวนี้อันเต็มเพิ่นก็สิต่อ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 จนฮอดแปดเก้าโมง
อืมแมนแมนตู้ภาคแรกคันว่าจนพอสิบสองโมงเอ้ย ภาคแรกนะ
กลางคืนมา
เออหอบนะ อืมคนเต็มเลยทุกคน กายโมงเบิ้งแล้วหนึ่งโมงห้าสิบละผ่านมาสิบนาทีละ มีเวลาอีกสิบนาที
นะตอนนี้นะจะยังโฆษณาอยู่ทุกคน นี่ข้างหน้าเพิ่นก็สิเอาฮุกโป โปสเตอร์ขึ้นมาเนาะแมวโปสเตอร์วะ
เต็มเลย จอ แอล อี ดี
อืมเอามาโซ่แล้วก็มาโฆษณา นี่ทุกคนก็สิฮอตคิวของเราอีกสองสามคนใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ตื่นเต้นนะเบิงโดนโพด
ยืนจนขาแข็ง
โอ้โดนเติบแล้วก็อันลองเบิ้งเขาจองมานี้ได้บ่นี้
อืม ขันบ่ได้ก็คือ ขันบ่ได้เด้ เมื่อ
จบ
นอกจากซื้อไว้มื้ออื่น
ได้ ได้อยู่ดอก
สะพอซอกแค่ซอกว่าบ่เห็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์มีแต่อันนี้ แถวนั้นยังยาว ยังยาว ยังยาว
การนำเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์และบ่ให้นำเข้ามาเครื่องดื่มจากร้านค้าภายนอก
ใกล้ละใกล้ละ
เข้าสู่ในบริเวณของเราได้เลย
ใกล้ละตื่น
และขอความกรุณา
ผมแม่ยังได้เมื่อย เมื่อยยืน
โอ้วางว่าสิยังโฆษณาอยู่เด้อ
เขาลิ้นก็สิลิ้นไปหน่อยนึง
บ่อยากให้ลิ้น
<laughs> มันบ่ต่อเนื่องเนาะ
อืมเฮาบ่ฮู้ว่ามันเริ่มได้เลยน่ะเฮาก็บ่อินแฮงก็
เริ่มไปก็สิประมาณห้านาทีสิบนาทีคันว่าเริ่ม
นี่ไปนี่ถามเพิ่นว่าเริ่มแล้วบ่
อืมมันก็บ่ฮู้ไปไปถามเลย
โดยจองมาละฮอดหนึ่งโมงสี่สิบ
มันหลุดแล้วลูกค้า เอ สองสามสองสี่ได้เลือกคนใหม่เลยเจ้า
ฮะ
ต้องมาเอาก่อนสี่สิบห้านาทีค่ะลูกค้าจอง
โอ้มาก่อน
แม่น
เหลือเท่าใด
อย่าอย่าลืมอย่าบอกเลย
เอเต็มแล้วลูกค้าตอนนี้มันยังแต่ซ้ำแถวนะ
โอ้โจโจสะอันนี้เด้อันตัวอี้นี่เด้
อันนี้นั่งบ่ได้
โอ้
อันนั้นอันนี้เดี๋ยวเต็มแล้ววันนี้
แม่นยังแต่นั่งแยก
โอ้นั่งแยกก็ได้
อันนี้เออเออ
นั่งแยก
<laughs> แยกก็ได้
เนี่ยก็
เอาบ่นี้กับบ่นี้บ่
โดย
บอนบอนเทิงนี้กับบอนนี้
เทิงนี้กับเทิงนี้กับตัวนี้
อืม
โดย
อ่านตอนนี้สายแล้วหรือว่ายังโฆษณา
หนึ่งโมงสี่สิบยังโฆษณาอยู่เจ้ามีวัสดุบ่
โอ้ มีคันมาจองต้องได้มาก่อนแม่นบ่
แม่นต้องมาสแกนเอาปี
เฮามาก่อนแล้วเฮาบ่อันนั้น
เออ
ธี่หยดแม่นบ่เจ้า
แม่นแหละ
หนึ่งโมง
บ่ได้นั่งนำกันซ้ำ
ต่อคิวได้เพียงแต่เดียวเพื่อความว่องไวสำหรับลูกค้าและพนักงานของเราเองขอขอบใจ มีเจอร์พิตินาจึงเถิดสบายดีสำหรับลูกค้าที่จะต่อคิวซื้อตั๋วปี้หนังรบกวนลูกค้าผลิตคิวได้เพียงแต่ท่านเดียว ความว่องไวสำหรับลูกค้าและพนักงานของเราเองขอขอบใจ มีเจอร์พิตินาจึงเถิดสบายดี
ใจไป
ต่อคิวได้เพียงแต่ท่านเดียวเพื่อความว่องไวสำหรับลูกค้าและพนักงานของเราเองขอขอบใจ
ไปทุกคน
เจอร์พิตินาจึงเถิดสบายดีสำหรับลูกค้าที่ถือมาขอบคุณ
เอ๊ะ อยู่ไหน
อืม อันนี้ไม่ในเรื่องเลยทุกคน สุสาน
ในขณะนี้
เลยเข้าใจ ทุกคนก็คือเฮาฮันบรินั่งวันเดียวกัน
เอกับ บี
ห่างกันไอ้นึง
ไอเธอสิห่างกันไอหนึ่งคนละชั้นคนละแถว
ไม่ใช่บอก
อือ
ว่าไกลเติบหรอบอก
เออไกลกัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันวัดออกมาเด้อทุกคนเด้อออกมาแล้ว
ออกมาแล้วทุกคน
ทุกคนตอนนี้เป็นจังโมงแล้วตอนนี้
สี่โมงแล้วจักมือหัวจักโมง
น่าจะประมาณสี่โมงยัง <laughs> ว่าที่เวิ้งสิเมื่อก่อนระยะอะตอนนี้ก็ออกมาแล้วเด้อทุกคน คนก็ยังหลายอยู่เนาะยังทาเบิ่งหนังอยู่ เป็นจังได๋ม่วนมา
โอ้สุดยอดเลย หากไอเห็นหนังเรื่องแรกที่คนตบมือให้ทั่วโรงหนัง
แบบเสียเด้เสียสู้กับพี่
สุดยอดเลย
คิดว่าพระเอกสิตายบ่ตาย เสียแท้เสียว่า คิดว่าสิมีภาคต่อไปคันพระเอกตายนี่มีภาคต่อไปแน่นอน คิดว่าสิโลกแควได้แล้วสิดอก เกือบเนาะ
ทุกคนตอนนี้น้องลี่กลับมาฮอดเฮือนแล้วเด้อเนาะกลับมาฮอดเฮือนแท้ๆแม่นตอนห้าโมงแลงทุกคน และตอนที่นั่งถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คือตอนสามทุ่มเนาะทุกคนเนาะ อ่าความจริงน้องลี่ถ่ายแล้วตั้งแต่ตอนห้าโมงแล้วเนาะทุกคนเนาะเล่าความรู้สึกหลังจากที่เบิ่งแล้วเอ่ยนู่นนั่นนี่เรื่องราว story ของหนังธี่หยดที่น้องลี่ไปเบิ่งแต่ปรากฏว่ากล้องของน้องลี่มีปัญหาแล้วทุกคนมีปัญหาตอนที่กลับมาฮอดเฮือนคลิปที่ถ่ายงานละแม่นบ่ได้ยินเสียงเนาะทุกคนเนาะน้องลี่ก็ได้ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปอัดคลิปวิดีโอนี้ใหม่ตอนสามทุ่มทุกคน มามาเข้าเรื่องราวของเฮากันและคลิปวิดีโอที่น้องลี่ถ่ายอยู่ตอนนี้ใช้มือถือถ่ายเด้อทุกคนเด้อถ้าหากอ่าสีบ่ชัด หรือว่าเสียงบ่ชัดได้ยินเสียงรบกวนอันนี้น้องลี่ขอโทษขออภัยหลายๆนำทุกคนเนื่องจากว่าโทรศัพท์นี่มันจะบ่ตัดเสียงรบกวนคือกล้องเนาะขออภัยหลายๆทุกคนมื้ออื่นก็น่าจะเอากล้องไปซ่อมเนาะ เรื่องราวของ หนังเรื่องนี้ทุกคนชื่อว่าหนังธี่หยดเนาะน้องลี่เบิ่งแล้วภาคแรกติดอกติดใจเพิ่นเฮ็ดภาคสองมาน้องลี่ก็เลยได้ไปเบิ่งเนาะภาพก็คือที่ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะคนเต็มเลยโรงหนังอยู่ลาวแตกเลยทุกคนมื้อแรกที่น้องลี่ไปเบิ่งวันที่สิบตุลาคมเนาะก็คือคนเต็มเลยวัยรุ่นลาวนี่ก็คือแบบมักแฮงน้องลี่เองก็คือหนึ่งในนั้นนะทุกคนเนาะบอกเลยว่าอินแฮงนะทุกคนเนาะอินแฮงจนตอนนี้น้องลี่เองก็ยังแบบ move on จากหนังเรื่องนี้บ่ได้เทื่อทุกคนทั้งทั้งที่กลับมาแล้วตอนนี้ก็คือสามทุ่มแล้วเนาะทุกคนเนาะน้องลี่เบิ่งแม่นตอนบ่ายทุกคน ยัง move on จากหนังเรื่องนี้บ่ได้เลยเนาะจากที่มักพี่ณเดชน์อยู่แล้วแฮงมักไปกว่าเก่าเนาะทุกคนเนาะ แล้วทุกคนฮู้บ่สิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้อยู่ลาวเฮาก็คือเป็นครั้งแรกที่น้องลี่ได้เบิ่งภาพยนตร์และทุกคนในหอที่เบิ่งหนัง พากันตบมือทุกคนพากันตบมือให้โดยที่บ่ได้นัดหมายกันคนทั่วโรงหนังเลยเลยทุกคนพากันตบมือให้ตอนที่หนังจบแล้วเนาะแล้วก็พากันตบมือให้ลุ้นในระหว่างที่หนัง หนังกำลังแบบ สายอยู่ทุกคนอู้หนังเรื่องนี้แบบกินใจแห่งทุกคนน้องลี่อยากให้ พี เอฟ ซี ไปลองเบิ่งเด้อเนาะชื่อเรื่องว่าธี่หยดนะทุกคนเนาะบัดนี้น้องลี่สิมาอ่านประวัติย่อๆของธี่หยดให้ พี เอฟ ซี ฟังก็คือธี่หยดนี่นะเป็นเรื่องราวที่คนไทยอ่าเพิ่นเชื่อว่ามีแท้ๆว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะและอ่าธี่หยดเรื่องราวของธี่หยดนี้ถูกเล่าในรายการ The Ghost แล้วหลังจากนั้นแล้วเพิ่นจึงเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์เนาะทุกคนเนาะและณปัจจุบันนี้ตัวละครนะที่น้องลี่บ่จื้อว่าชื่อผู้ใดเนาะบ่จื้อว่าแม่นคนใดบ่แม่นบ่แม่นยี่กับญาตินี่แหละทุกคนยังมีชีวิตแท้ๆอยู่ในประเทศไทยนะเนาะทุกคนเนาะมาอ่าเรื่องธี่หยดแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงเด้ออืมมาธี่หยดเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างจากตำนานพื้นบ้านไทยเนื้อเรื่องเกิดขึ้นในปี สองห้าหนึ่งห้า ในหมู่บ้านห่างไกลจากในต่างจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเด็กสาวคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างลึกลับหลังจากเหตุการณ์นี้ผู้อาศัยในหมู่บ้านเริ่มสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับโดยมียักษ์เป็นตัวละครหลักยักษ์ก็คือพี่ณเดชน์นะทุกคนเป็นตัวละครหลักที่ต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับความตายที่น่ากลัวซึ่งเกี่ยวข้องกับเสียงลึกลับที่เรียกว่าธี่หยดทำให้หลายคนหวาดกลัวในเนื้อเรื่องในหนังอู้ว่ามาแล้วคนหนาวลุกทุกคนรู้ไหมโอ้อ่าในเนื้อเรื่องของหนังนี่นะทุกคนซีซีมีเสียงธี่หยดแนวนี้ทุกคนและเสียงตัวนี้ก็คือเสียงของผีดำของผีสุดดำนะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดได้ยินเสียงตัวนี้สิเฮ็ดให้อ่าสลบสลบนะทุกคนเนาะและถ้าบ่อยากผู้ใดบ่อยากสลบต้องเฮ็ดจังใดก็ได้ให้ตัวเองเจ็บนะทุกคนเนาะประมาณนี้ถ้าผู้ใดที่แบบสลบและผีตัวนั้นมันสิแบบมาคุมเฮาได้ทุกคนเฮ็ดให้เฮาไปทำร้ายผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้เฮาแบบคุมตัวเองบ่ได้นั่นแหละนะทุกคนเนาะอ่าเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อแย้มน้องสาวของยักษ์มีอาการประหลาดหลังพบหญิงลึกลับสุดดำยักษ์จึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องครอบครัวและหมู่บ้านจากสิ่งชั่วร้ายนี้เรื่องราวมีความน่ากลัวอุ้ยเรื่องราวมีความน่าสะพรึงกลัวเต็มไปด้วยความลึกลับเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นอันนี้ก็คือภาคแรกทุกคนอ่าเนื้อเรื่องของหนังนั่นแหละเนาะภาคแรกที่เพื่อนได้เขียนไว้แล้วบัดนี้มาโต้ภาคสองธี่หยดในภาคสองเรื่องราวดำเนินจากภาคแรกโดยเกิดขึ้นสามปีหลังจากที่แย้มเสียชีวิตเนาะทุกคนเนาะก็คือจะประมาณว่าอ่าภาคหนึ่งผ่านไปแล้วแล้วก็นับมาหนึ่งสองสามเดี๋ยวสิแล้วเพิ่นจึงมาเริ่มจุดประกายตามล่าผีสุดดำนี่เนาะทุกคนเนาะ อ่าโดยเกิดขึ้นสามปีหลังหลังจากที่แย้ม เสียชีวิตซึ่งยักษ์ต้องการที่จะตามล่าความแค้นกับผีชุดดำต่อไปแม้ว่าเพื่อนและครอบครัวจะขอให้เขาหยุดก็ตามเขาค้นพบว่าผีชุดดำถูกควบคุมโดยหมอผีชื่อว่าตาพวงซึ่งอาศัยอยู่ในดงโขมด ดงโขมดที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ในขณะเดียวกันหยาดกำลังจะแต่งงานและครอบครัวของเธอกำลังเตรียมงานแต่งโดยหวังว่าทุกคนจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแต่พวกเขาก็ต้องก็ไม่รู้ว่าผีชุดดำจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อนำจะกลับมาอีกครั้งเพื่อนำความสยองขวัญสู่ครอบครัวยักษ์นะทุกคนเนาะเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีนำกันเป็นแปดคนพ่อสองคนแล้วก็มีลูกหกคนเนาะทุกคนเนาะชื่อว่าอ่ายักษ์ยอด ยักษ์ยอดแย้มยี่ อ่าแล้วก็ หยาดแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งน้องลี่จื้อบ่ได้ว่าแม่นอีหยังเนาะทุกคนเนาะชายสามหญิงสามน้องลี่ไห้นำเลยทุกคนหนังเรื่องนี้น้องลี่ไห้นำเลยได้ก็ทั้งทั้งที่แบบบ่ได้เป็นหนังแนวดราม่านะทุกคนแต่ว่าพอเฮาคิดกลับกันเนาะถ้าหากเฮาตัดเรื่องผีออกมันก็แค่แบบครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในเขตชนบทนะทุกคนต้องได้มาสูญเสียคนที่ฮักไปผู้เป็นน้องชื่อว่าแย้ม ลาสูญเสียไปย้อนผีตนหนึ่งสินะทุกคน เนาะ แล้วทุกคนต้องได้มาเจออีหยังกับบ่ฮู้สินะทุกคนซึ่งน้องลี่ไห้นำเลยซึ่งบางช่วงบางตอนกะสื่อถึงแบบอายน้องสินะทุกคนน้องลี่มีอายมีน้องเนาะน้องลี่ก็เลยแบบเข้าใจถึงความเจ็บปวดนี้สินะน้องลี่ก็เลยให้นำในบางช่วงบางตอนแล้วก็สุดท้ายแล้วเนาะทุกคนเนาะพี่ยักษ์เพิ่นก็สามารถกำจัดผีเรื่องนี้ได้ผีชุดดำนี้ได้เนาะทุกคนเนาะ อืมโอ้ทุกคนม่วนแฮงเนาะทุกคนม่วนแฮงน้องลี่อินขนาดเลยทุกคนสำหรับเนื้อเรื่องทั้งภาคแรกและกะภาคสองกะคร่าวๆกะจะประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะประมาณตามที่น้องลี่อ่านใน พี เอฟ ซี เบิ่งเลยถ้าผู้ใดอยากเบิ่งรายละเอียดแล้วแม่นไปเบิ่งเด้อทุกคนเด้อน้องลี่เชื่อว่าบ่เสียดายค่าตั๋วเบิ่งร้อยกว่าบาทนะทุกคนบ่เสียดายแน่นอนเนาะคนอยู่ในโรงหนังอยู่ลาวเขานะทุกคนโอ้ยพากันตบมือให้เอาเทว่าอ่าก็คือยักษ์ยักษ์ซึ่งเป็นอายโกกนะทุกคน อ่าบอกลาครอบครัวไปตามล่าผีสุดดำอยู่ดงขมดคือจังอ่านไปแหละเนาะทุกคนเนาะและในขณะเดียวกันน้องสาวชื่อว่าญาติทันกะกำลังจะแต่งงานเนาะแล้วบัดทีนี้อ่า เพิ่นก็ไปต่อสู้กันแล้วผีชุดดำหันสิมาอาละวาดครอบครัวนี้ทุกคน แล้วก็ต่อสู้กันโอ้ยมันทุกคน แล้ว ในขณะที่ผีชุดดำกำลังสิฆ่าคนในครอบครัวนี่นะทุกคนยักษ์ก็กลับมาช่วยได้ทันโอ้ในวินาทีนั้นก็คือคนตบมือให้ในนี้เลยทุกคนทุกทุกคนในโรงหนังบรินาศกันทุกคน อันนี้คือเรื่องแท้ที่เกิดขึ้นแท้ในมือนี้ทุกคนน้องลี่ขอยกให้หนังเรื่องนี้เป็น The Best ของปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับน้องลี่เลยเนาะทุกคนเนาะถ้าถามว่าภาพยนตร์น้องลี่ติดเอิร์นว่าหนังเดี๋ยวทุกคน ภาพยนตร์ ไทยที่น้องลี่มากที่สุดณตอนนี้ก็จะเป็นธี่หยด ทุกคนธี่หยดน้องลี่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งถ้าเป็นของต่างประเทศน้องลี่ก็จะยกให้ของอวตารเนาะทุกคนเนาะเรื่องอวตารเนาะก็สิประมาณนี้แหละทุกคนน้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสวัสดีเด้อ